สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้โด่งอยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆไปรู้จักอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ที่ต้องบอกว่าหลายๆ คนอยากเห็นมากๆ หลายๆ คนอยากชมภาพจริง ๆ หลายๆ คนอยากให้ ถ่ายภาพออกมาให้ดูยาวๆนะครับ แล้วก็หลายๆ คนก็บอกว่าอยากให้อัปเดตเส้นทางนี้ให้หน่อยนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็คือเส้นทางจาก ตัวเมืองสกลนครนะครับ มุ่งหน้าสู่ อุทยานแห่งชาติภูพานครับ ถนนเส้นนี้นะครับ มีสมญานามว่าโค้งปิ้งงูครับ ใช่แล้วครับ เพื่อนๆได้ยินไม่ผิดครับ โค้งปิ้งงู เนื่องจากลักษณะของถนนเนี่ยเหมือนงูที่กำลังถูกมัดอยู่บนไม้แล้วไปปิ้งนะครับ ก็เลยมีสมญานามว่าโค้งปิ้งงูนะครับ วันนี้เราก็จะไปดูถนนเส้นนี้กันนะครับ ว่าล่าสุดเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ ได้ดูครั้งแรกเนี่ยก็มาดูกันว่าโค้งปิ้งงูถนนในตำนานเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันในคลิปนี้ครับ ไปครับ สำหรับวันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆนะครับ ชมอีกหนึ่งเส้นทางที่หลายๆ คนร้องขอมานะครับ เส้นทางนี้นะครับก็คือเส้นทางที่ออกจากจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็ผ่านจุดสำคัญตรงนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ โดยไฮไลท์ในช่วงแรกนะครับ ที่หลายๆ คนอยากดูคือตรงนี้นะครับ โค้งปิ้งงูในตำนานนะครับ วันนี้เราจะเดินทางออกจาก จังหวัดสกลนครนะครับ โดยใช้ถนนหมายเลข 213 ตรงนี้นะครับ ผ่านโค้งปิ้งงูนะครับ และยังตาม 213 ตรงนี้นะครับ ผ่านอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ และตาม 213 มาเรื่อยๆนะครับ และมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ ถนนหมายเลข 213 เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ โดยผ่านจุดชมวิวผาเสวยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นในเส้นทางตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า เส้นทางตรงนี้มีความคดเคี้ยวเป็นพิเศษนะครับ และเราจะตาม 213 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงปลายทางวันนี้นะครับ ก็คือ จังหวัดนี้ครับ กาฬสินธุ์ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมเส้นทางนี้ พร้อมๆกันครับ และตอนนี้นะครับเรา กำลังขับรถอยู่ในถนนหมายเลข 213 นะครับ โดยมุ่งหน้าออกจากตัว จังหวัดสกลนครนะครับ เส้นทางนี้คือเส้นทางหมายเลข 213 ที่มุ่งจากสกลนครไปถึงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้เราออกจากเมืองมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงโค้งปิ้งงูนะครับ ถนนจาก4เลนนะครับเขาจะบีบเหลือฝั่งละ2เลนอย่างนี้นะครับ พอเราเข้าสู่ถนนช่วงนี้เราจะรู้เลยว่าด้านหน้าคือโค้งปิ้งงูในตำนานครับ เขาเป็นเส้นทางที่ใช้ข้ามระหว่างจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่ข้ามระหว่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีรถใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยป้ายจะบอกเลยโค้งปิ้งงูเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะตอนนี้เข้าสู่โค้งปิ้งงูแล้ว ตรงนี้ผ่านพระตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับ ผมอยากมาเที่ยวที่นี่มากๆ ยังไม่เคยมีโอกาสได้มาเลย แล้วก็ครั้งนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว <laughs> มาทีไรนี่ อากาศไม่ค่อยเอื้อทุกทีครับ ไม่ฝนตกก็ต้องมีเหตุจำเป็นที่ต้องไปให้ถึงทันเวลาอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้แวะพักเที่ยวสักที ครั้งนี้ก็กะว่าจะ มาถ่ายในเส้นทางนี้แล้วก็ได้แวะเที่ยวด้วยนะครับ สุดท้ายก็วันนี้ก็มาเจอฝนนะครับ เนี่ยครับ เส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวเลยครับ แต่ว่าไม่ได้คดเคี้ยวมากนะครับ แต่ความอันตรายของเส้นทางนี้คือรถสัญจรเยอะ หลายๆคนบอกว่าเส้นทางนี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยอันตราย ผมก็ว่าน่าจะอันตรายนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางผ่านอุทยานนะครับ แล้วสมัยก่อนเนี่ยน่าจะมีพวกสัตว์ป่านะครับ น่าจะมีความเปลี่ยวอะไรเงี้ยเยอะครับ แต่ในเส้นทางเนี่ยถ้าพูดถึงความสูงชันนะครับ เส้นทางนี้ไม่ค่อยชันนะครับ แต่คดเคี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางที่คดเคี้ยวเนี่ยยังไงก็อันตรายครับ ยิ่งถ้าเป็นเส้นทางบนเขาด้วยแล้ว เปอร์เซ็นต์ที่รถใช้เยอะมากๆเนี่ยทำให้เปอร์เซ็นต์การเกิดอุบัติเหตุมันเกิดง่ายขึ้นครับ บางเส้นทางอาจจะคดเคี้ยวก็จริง แต่ถ้ารถใช้ไม่เยอะมากนะครับ การเกิดอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ยากครับ แต่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางข้ามจังหวัดเนี่ย บอกเลยว่าโอ้โหรถใช้เยอะนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนหรือเป็นเวลาที่ เขาเดินทางกันนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางทำงานหรือเดินทางกลับบ้านนะครับโอ้รถใช้เยอะมากเนี่ยครับ ลองดูปริมาณรถดูครับ เพราะฉะนั้นถ้าปริมาณรถเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเกิดอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ง่ายครับ เพื่อนๆที่เดินทางมาในเส้นทางนี้ก็ระมัดระวังนะครับ ตัวผมวันนี้ขับช้ามาก <laughs> สังเกตจากพี่ใหญ่คันข้างหน้าได้เลยนะครับ ปกตินี่รถกระบะรถเก๋งก็ต้องแซงพี่ใหญ่นะครับ แต่นี่ผมขับตามเลยครับ ผมไม่ได้มาในเส้นทางนี้หลายปีแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มารำลึกการมองเห็นเส้นทางนะครับ เมื่อก่อนผมมาขับมอเตอร์ไซค์เล่นที่นี่ครับ ถนนเส้นนี้ ตอนที่ผมทำงานที่ขอนแก่นนะครับ ผมชอบมาขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นที่ถนนเส้นนี้ครับ เพราะว่าไม่ไกลจากตัวขอนแก่นมากนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้ตอนนั้นวิวสวยครับ รถก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ รู้สึกว่าขับมอเตอร์ไซค์เล่นแล้วมันเพลินนะครับ อากาศก็ดีด้วย เพราะว่าเป็นถนนในอุทยานนะครับ นี่ครับรถใช้เยอะมาก ช่วงนี้เป็นช่วงที่คดเคี้ยวมาก หลายๆช่วงนี่เป็นโค้งหักศอกนะครับ ผมว่าคนที่ใช้ถนนเส้นนี้เป็นประจำเนี่ย เขาจะระมัดระวังกันนะครับนะฮะ อย่างเงี้ยเริ่มขึ้นชันนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะโค้งมันจะเหมือนโค้งพับผ้าครับ พับไปพับมาตลอดเวลา แต่สำหรับใครที่ ไม่ค่อยชินเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็มาใช้เส้นทางนี้แล้ว ขับด้วยความประมาทเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเกิดอุบัติเหตุก็เยอะนะครับ สำหรับใครที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนะครับ แล้วก็มีจุดอันตรายจุดเรื่องเล่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะได้เป็นวิทยาทานกับผู้อื่นที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ จะได้ถนนเส้นนี้จะได้ปลอดภัยขึ้นนะครับ โอ้โห ฝนไม่หยุดเลยครับ ฝนลงมาตลอดเลย ตอนแรกวันนี้ผมตั้งใจมากๆนะครับ ว่าจะไป พักแคมปิ้งที่อุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ ว่าจะนอนที่อุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ แต่ว่า โอ้ถ้าดูจากฝนแบบนี้แล้วก็ <laughs> น่าเป็นห่วงอยู่ครับ เพราะว่าเวลาที่เรากางเต็นท์แล้วเราจะเก็บเต็นท์ยากนะครับ ถ้าฝนมันไม่หยุด ตอนนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูพานเลยอีกประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ ฝนก็เบาลงนิดหน่อยเองครับ โอ้สงสัยทริปนี้จะฟาวนะครับ ถนนช่วงก่อนถึงอุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ย ผมว่าถนนเขากว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ขึ้นเขานะครับ เป็นเส้นทางเรียบๆนะครับ ถ้าพูดถึงว่า ถ้าเทียบถนนในเส้นอุทยานแห่งชาตินะครับ ผมว่าถนนเส้นนี้นะครับ ถือว่ากว้างที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าปกติถนนในอุทยานเนี่ย ไหลทางก็จะเล็กนิดเดียวครับแต่ที่เนี่ยถือว่าขยายไหลทางให้ใหญ่มากแล้วนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่อุทยานเขาก็มีข้อจำกัดเรื่องการไม่อยากตัดต้นไม้เยอะนะครับ แต่ว่าถนนเส้นนี้ก็ดันเป็นถนนที่ใช้วิ่งผ่านระหว่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็เลยน่าจะได้รับการขยายถนน มากกว่าที่อื่นนะครับ และครั้งนี้นะครับก็พลาดอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมประเมินดูแล้วนะครับว่าถ้าฝนตกแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นทางด้านข้างเนี่ยเละขนาดนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปพักที่ในเขตอุทยานเนี่ย โอ้โหผมว่าน่าจะเละเทะเลยครับ เนื่องจากว่าความชุ่มชื้นนะครับต้นไม้ในเขตอุทยานจะเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเรากางเต็นท์เนี่ยน่าจะชื้นมากนะครับ เดี๋ยวเรา ชมเส้นทางนะครับ ไปจนถึงนู่นเลยครับเพื่อนๆจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พอผ่านเส้นทางเมื่อสักครู่นี้มานะครับ ถนนก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็คือเส้นทางจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ ผิวถนนเนี่ยโอเคมากครับ การขึ้นเขาลงเขาก็นิดหน่อยเท่านั้นนะครับเส้นทางแทบจะไม่คดเคี้ยวเลยนะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวขึ้นเขานะครับแต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับกาฬสินธุ์เหลืออีกประมาณ71กิโลนะครับเส้นทางกลับมาเป็นเส้นทางที่อยู่บนเขาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ในเส้นทางนี้เนี่ยต้นไม้ขึ้น เต็มไปหมดเลยครับโอ้โห จากเมื่อสักครู่นะครับที่เรา ขับอยู่บนทางเหมือนทางที่ผ่านชุมชนปกตินะครับ ถนนปกติเลยแล้วก็มีแหล่งชุมชนซ้ายขวามีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ พอพ้นจากช่วงนั้นมาปุ๊บโอ้โหเป็นถนนที่ขึ้นเขาแบบนี้เลยครับ เส้นทางนี้ขึ้นเขาแต่ไม่ชันมากนะครับ แต่ความคดเคี้ยวเนี่ย มีมากพอสมควรเลยครับ น่าจะเป็นช่วงที่2นะครับที่ได้ขับบนเขานะครับในเส้นทางนี้ช่วงแรกก็คือที่ผ่านมาคือช่วงโค้งปิ้งงูนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับซ้ายมือจะเห็นว่ามีพี่ลิงนะครับโอ้ลิงตัวกระเปียกนะครับ เป็นฝูงเลยครับช่วงนี้ลิงเยอะมาก เขาก็มีป้ายว่าห้ามให้อาหารลิงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ลิงเขาจะมา รออาหารอยู่ริมถนนนะครับแล้วมันจะเป็นผลร้ายกับเขานะครับในอนาคตนะครับ โหช่วงนี้ถนนแคบลงนะครับ เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวนะครับ โอ้เส้นทางช่วงนี้คดเคี้ยวนะครับ แล้วก็ยังมีเลี้ยวซ้ายเพื่อจะขึ้นเขาด้วยนะครับ โอ้โหดูนะครับความคดเคี้ยวของเส้นทางนี้ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เส้นทางคดเคี้ยวแต่ว่าถ้าเรามองเห็น ที่ปลายโค้งนะครับคือไม่มีอะไรบดบังระหว่างเข้าโค้งเนี่ยก็โอเคครับ เส้นทางถือว่าขับง่ายไม่อันตรายนะครับ แต่ถ้าเป็นโค้งที่บดบังปลายโค้งเนี่ยความอันตรายก็จะมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนเส้นทางมันกำลังลงนะครับลงทีละนิดนะครับ โอ้เส้นทางช่วงนี้คดเคี้ยวนะครับ มีป้ายชัดเจนนะครับห้ามให้อาหารลิง <laughs> โอ้แต่ลิงเขาก็ออกมาออกันริมถนนเยอะนะครับในแต่ละฝูงนะครับ ตรงนี้มีคำเตือนโค้งอันตรายนะครับ โอ้รถเยอะจริงๆครับเส้นทางนี้ รถสวนมาก็เยอะนะครับแล้วก็รถที่กำลังมุ่งหน้าไปในเส้นทางเดียวกับผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้การหาโอกาสแซงรถใหญ่ในเส้นทางนี้ยากมากเลยครับ แต่ถ้าแซงแบบเถื่อนๆนี่ก็พอได้อยู่ครับ <laughs> แต่ว่า ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า ตรงไหนที่เขาบอกให้ระวังอ่ะนั่นคือความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ครับ เก็บชีวิตเก็บความปลอดภัย กลับบ้านไปกอดคุณพ่อคุณแม่กอดลูกกอดเมียดีกว่าครับ <laughs> เพราะว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับมันจากความประมาทของตัวเราเนี่ยหรือจากความคะนองของตัวเราเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ระวังนะครับ ลำพังเราไม่ได้เจ็บคนเดียวแล้วเราทำคนอื่นเขาเจ็บด้วยเนี่ยแล้วครอบครัวคนอื่นเขาก็ต้องเดือดร้อนคนอื่นเขาก็ต้องเดือดร้อนนะครับ การมองอุบัติเหตุอย่ามองแค่ตัวเรานะครับ คิดถึงใจเขาด้วยนะครับว่า ถ้าเกิดจากความประมาทหรือเกิดจากการขับขี่ด้วยความเร็วของเรานะครับแล้วไปกระทบถึง ครอบครัวคนอื่นนะครับ อันนั้นคือผลเสียที่แย่ที่สุดนะครับ ยังไงก่อนที่เราจะทำอะไรตัดสินใจอะไรลงไปนะครับคิดถึงใจเขาใจเรานะครับ จะได้ทุกคนจะได้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เส้นทางนะครับเหมือนจะเป็นขาลงแล้วนะครับมีป้ายเตือนให้รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะครับ น่าจะลงยาวนะครับ ตอนนี้ความชันยังไม่มากนะครับแต่ว่าเป็นขาลงแน่นอน เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยครับ <laughs> เหยียบคันเร่งส่งแล้วเส้นทางเหมือนไม่ค่อยอันตรายนะครับแต่ดู barrier นะครับ ดูแท่งเหล็กข้างทางนะครับ หักงอแบบเยอะมากครับ แสดงว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าหลายๆจุดที่ขับมาเนี่ยผมก็เห็นนะครับว่า ไอตัวกั้นเหล็กข้างทางเนี่ยเสียหายหลายจุดมากๆเลยครับ แสดงว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยนะครับ โอ้เส้นทางช่วงนี้เนี่ยรถบรรทุกน่าจะใช้เยอะนะครับ ถนนค่อนข้างที่จะเป็นคลื่นนะครับ ไม่ใช่เป็นหลุมนะครับเพื่อนๆเป็นคลื่น <laughs> บางทีขับไปพอรู้สึกเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลยครับรถมันวูบไปวูบมา ลงยาวๆเลยครับ นี่ครับเราเห็นร่องรอยนะครับของตัวกั้นเหล็กข้างทางฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมฮะ เยอะมากนะครับ น่าจะหลายครั้งที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ เพราะเป็นทางลงเขาด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะทางซุดเห็นไหมฮะรถมันเอียงซ้ายเลย เส้นทางซุดเยอะมากครับ ถนนช่วงนี้ผิวถนนไม่ค่อยดีด้วยนะครับ โอ้แต่ต้นไม้เขาสวยจัง มีแต่ต้นใหญ่ๆเขียวชอุ่มเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่กั้นเหล็กขาดเลยนะครับ จนต้องเอาตัว barrier ที่เป็นพลาสติกนะครับมาตั้งไว้นะครับ บนเส้นทางขึ้นเขาลงเขานะครับผมมองว่าการประเมินว่าเส้นทางไหนอันตรายหรือไม่อันตรายเนี่ยบางทีต่างคนก็ต่างเหตุผลนะครับ แต่ผมว่า ถ้าประมาทเส้นทางไหนก็อันตรายครับเพราะว่า หลายๆการเดินทางของผมนะครับแล้วได้เดินทางไปในหลายพื้นที่หลายๆจังหวัดหลายๆภูมิภาคนะครับ ผมรู้สึกว่า ถ้าเป็นเส้นทางที่อยู่บนเขานะครับไม่ว่าเส้นทางจะเป็นแบบไหนเนี่ย ร่องรอยของอุบัติเหตุเนี่ยเห็นเยอะแทบทุกเส้นทางเลยครับ เพียงแต่ว่ามันจะเยอะเป็นปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของคนใช้ถนนในเส้นทางนั้นแค่นั้นเองครับ จากจุดชมวิวผาเสวยนะครับ เขาจะมีป้ายบอกเลยว่าเป็นเส้นทางลงเขานะครับ ที่ลาดชันผู้ไม่มีความชำนาญในเส้นทางนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ พอเราขับเลี้ยวลงมานะครับ เราเห็นเลยครับว่า เศษซากของอุบัติเหตุเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ จุดความเสียหายของอุบัติเหตุเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ แต่สำหรับคนในพื้นที่เนี่ยบางทีเขาก็จะรู้นะครับว่าตรงไหนควรระวังตรงไหนเร็วได้ตรงไหนต้องระวังเป็นพิเศษอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอย่างเราเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้ามีป้ายเตือนอะไรก็ ระวังไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกโค้งหนึ่งนะครับ ที่เขามีป้ายเตือนไว้นะครับ ว่าโค้งอันตรายข้างหน้า มีเกิดอุบัติเหตุนะครับ บาดเจ็บล้มตายไม่รู้กี่ครั้งนะครับ ส่วนมากป้ายที่เตือนในคำแปลกๆเนี่ยแสดงว่าในเส้นทางนั้นๆ หรือโค้งนั้นๆนะครับ ต้องมีอุบัติเหตุมากเป็นพิเศษนะครับ เขาถึงมีป้ายแบบย้ำเตือนเป็นพิเศษนะครับ หลายๆช่วงเนี่ยลักษณะที่อยู่ในโค้งนะครับ เราจะเห็นเลยว่า ถนนนะครับเขาทรุดตัวเนื่องจากว่ารถบรรทุกใช้เยอะนะครับคราวนี้พอถนนทรุดตัวเนี่ย มันก็จะเป็นคลื่นในโค้งนะครับ ถ้าเราขับด้วยความเร็วเนี่ย มีสิทธิ์ที่รถจะกระเด้งกระดอนในโค้งแล้วก็แหกโค้งออกไปเลยนะครับ บวกกับเส้นทางที่เป็นเส้นทางลงเขาด้วยนะครับ ถ้าหากไม่ระวังเนี่ย ฮะ ถนนในโค้งจะเป็นคลื่นมากนะครับ ถ้าเราขับไม่ระวังเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยง่ายมากนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ อยากพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้ไปชมสะพานเทพสุดานะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่ยาวมากในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าเราจะไปทันแสง สวยๆที่สะพานเทพสุดาหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยว ลองไปก่อนครับเพื่อนๆ และเราก็มาถึงทันจนได้นะครับ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้ว ความทรงจำไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวมาก็มาเห็นสะพานเทพสุดาพร้อมกันนะครับ โอ้โห <laughs> ไม่ได้มานานมากสวยมากเลยครับ โอ้โหฟิวท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับ